ห้ามมีอหย่างก็เขาสิประกาศอยู่ตลอดเวลาครับตำส้มข้าวอหย่างสิครับ ลูกชิ้นพวกน้ำพวกขนมสิได้อยู่ดอกมั้ง แต่พวกกับข้าวเสียห้ามเด็ดขาดเลยครับห้ามเอาเข้ามาเนาะแล้วก็เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะพี่น้อง ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube พ้อกันครับกับ Chef Got ช่องสำมะปิ channel พี่น้อง วันนี้ Chef Got พาไปเที่ยวน้ำพุดไปเล่นน้ำครับวันนี้ร้อนๆเนาะ มากับน้องไบกี้ <laughs> แม่บ้านมือใหม่เฮาล่ะครับ
สวัสดีค่ะ
ทางไปน้ำผุด ทางไปน้ำผุดผมมาทางลัดนะครับทางหลัง น้ำผุดทับลาวครับอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ โอ้ภูเขาไหมปวดจะมันเขียวดีครับปวดพี่น้อง <laughs> โอ้ปลาอย่าง พระพี่น้องสูงๆพุ่นนะ วัด เนี่ยก็ถ้ำพญาช้างเผือก โอ้สวนยางนะงามแท้ น้ำผุดทับลาวเขื่อนจุฬาภรณ์ ไปทางนี้ก็ได้เลย ถึงแล้วครับน้ำผุดทับลาว บอกไว้ก่อนนะครับว่าอยู่นี่ เอาอาหารมาได้ครับมาเฮ็ดกินได้แต่ว่าต้องนั่งบริเวณที่เขาจัดมาให้ครับ กับมีร้านค้า หลายๆร้านครับเป็น10กว่าร้านพุ่นละ ห้ามเอา แอลกอฮอล์หรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เหล้าเบียร์อหย่างเสียครับ นี่ ห้ามเอามาในเขต น้ำผุด เด็ดขาดนะครับผม เอาน้ำโค้กขนมมากินได้แต่ส้มตำข้าวพวกอย่างเสียครับห้ามเอาเข้าไปในนี่ครับเพราะว่าเขาจัดสัดส่วนให้ เป็นร้านอาหารอยู่ทางพุ่นครับ แล้วก็มีหมองนั่งเขาให้นั่งนี่ไปเดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ้งตาน้ำผุดกันนะครับผม เป็นไงเย็นดีไหม
เย็นสบายค่ะ
เย็นสบายเลยเย็นสบายเลยวันนี้นักเรียนมาเต็มเลย
ว้าว นักเรียนมาเล่นน้ำเต็มเลย
นี่สาวอะไรข้างนอกมื่อนี่ นักเรียนใส่เสื้อขาวเรียนน้ำ เบิ่งดีใช่ปะ ปลาดุก
ว้าว ปลาตัวใหญ่มากเลย
โอ้ปลาตัวใหญ่ไหม มันจะไปปิ้งกินกับตำส้มใช่หรอพี่น้อง ฮะ โอ้ เห็นบ่พี่น้อง ปลาดุกยักษ์ ตัวซ้ำเด็กน้อยนะมันตัวละ10 โลเดียวนะ
ตัวเริ่มเลย
เห็นบ่พี่น้อง ตัวเป็นไงเลย ปลาดุก นี่พี่น้องคือตาน้ำผุด ห้ามจับปลา ฝ่าฝืนปรับ 1,000 บาท คุ้มบ่วะปลาในนี่ไหมพี่น้อง ปรับ 1,000 บาท ไปลงไป คุ้มบ่
ไปถ่ายตรงนั้น
นะครับฝากช่องสนุกคิด <laughs> ทายเบาๆสมองครับผม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเด็กน้อยเล่นน้ำดีกว่า สีสันมากกว่า เขียวขจีดีขนาดครับเพราะว่าอยู่นี่ก็เป็นน้ำไหลตลอดปีครับ ไหลมาตลอดว่ามีแห้งนะครับ เดี๋ยวสิพาย่างไปข้างล่างนะครับ ไปเบิ่งข้างล่างว่ามันเป็นยังไง
แล้วหนึ่ง แล้วบน
อยากเล่นจังเอาลงไป โอ้โหปากแหลบเราพี่น้อง <laughs> ปากแหลบเราเด็กน้อย
เย็นปะลูก
<laughs> เย็นบ่ เย็นบ่ เย็นดี ปากแหลบเราพี่น้อง ย้ำนะครับห้ามมีเนี่ยก็เขาสิประกาศอยู่ตลอดเวลาครับตำส้มเข้าเนี่ยสิครับ ลูกชิ้นพวกน้ำพวกขนมสิได้อยู่ดอกมั้ง แต่พวกกับข้าวเสียห้ามเด็ดขาดเลยครับห้ามเอาเข้ามานะแล้วก็เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะพี่น้อง เอาคือบ่เล่นน้ำมูเนี่ย ว่าจ้าว่าอยากเล่นไม่ได้เอาสุดมาเตะ ทั้งพี่มีสีสันมาเว้ย เอาลงไป ส่วนมุมนี่ก็ เป็นมุมที่น้ำ ไหล ไป ที่ไฮที่นาของชาวบ้านนะครับ ที่สุดแล้ว โอ้งามครับผม เดี๋ยวผมที่พา ย่างขึ้นไปที่ผมพาไปถ่ายมาตอนแรกๆนะครับอันนี้คือเป็น ทั้งสุดที่เล่นน้ำแล้วครับทั้งนี้สุดแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นตรงน้ำหลายๆแห่งดีกว่า โอ้สวยมาก นี่มันเป็นสายน้ำ หลายสายนะครับลงไปเนี่ย คนที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่นี่ บ่อึดน้ำครับ โอ้มีป่าตั้งหลายอยากให้พี่น้องมาเล่นน้ำครับ ป่าเต็มเลย นี่ก็เริ่มเพียงหัวคอแล้ว ป่าน้ำใสดีแท้ โอเคครับ เป็นไงพี่น้องคลิปนี้ <laughs> พามาเล่นน้ำอยู่น้ำผุดทับลาว อากาศดี เย็นดีสบายครับเป็นตะเล่นเอาลงเล่นน้ำเร็ว เป็นได้บ้างล่ะเย็นดีป่ะ สัมภาษณ์นะ
สไปเดอร์แมนน่ะ
เย็นป่ะ เย็นดีป่ะได้เบิ่งหามหดไปล่ะ ฮะหามหดแล้วเตี๋ย ปากแหล่มันแล้ว ไปพี่น้องเดี๋ยว Chef Got ขอลาไปก่อนนะครับกับคลิปน้ำผุดทับลาวมันโอ้ใครมาจับ ด่ะ Chef Got ขอลาไปก่อนครับกับบรรยากาศน้ำผุดทับลาวอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับผมใครอยากมาก็ เชิญได้นะครับผมจะขนาดวันนี้วันศุกร์คนก็เริ่มเต็มแล้วครับก่อนเที่ยงคนเริ่มหลายแล้วอีกหน่อยปิดเทอมมาให้ฟัง
ก็ไปเทอมมื้อสุดท้าย
โอเคครับ
อะไรลูกลงไปเลย
คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ